สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการเช็คคลอรีนนะครับ test คลอรีนแล้วก็จะมา test คลอรีนนะครับ กรองคลอรีนแบรนด์นายตัวเองด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับใช้ดูก่อนจะมีทั้งหมดสามรุ่นสี่รุ่นนะตอนนี้จะมีกรองแขวนด้วยกรองแขวนผมไม่ได้เอามาโชว์เนาะจะมีกรองตั้งสอง in หนึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้กรองตั้งสอง in หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรองตั้งนะครับกรองตั้งตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวมีจำหน่ายกลางเดือนนี้นะตัวนี้เป็นเก้าลิตรนะครับแล้วก็ตัวนี้ กรองตั้งนะครับกรองตั้งตัวนี้จะอยู่ที่สิบห้าลิตรนะครับจะมีระบบ backwash ด้วยนะครับตัวนี้มีระบบ backwash แล้วก็ตัวนี้มีระบบ backwash จะใหญ่กว่าตัวเดิมตัวเดิมมันแค่สาม สามจุดห้าลิตรเท่านั้นเองนะความจุสูงสุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ test คลอรีนนะครับเพื่อที่จะให้ปลาของท่านเนี่ยปลอดภัยนะครับว่าวิธีการ test test ยังไงแล้วก็การ ใช้กรองคลอรีนช่วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองกันเนาะแล้วก็ใครที่ติดตามผลงานที่กำลังรอ กรองบาดาลอยู่นะครับกรองน้ำบาดาลก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมกำลังอยู่ในช่วงทดสอบเดี๋ยวก็จะทดสอบแล้วก็ผลิตออกมาทุกรุ่นเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับวิธีการ test คลอรีนนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องใช้อุปกรณ์ แบบนี้ นะครับน้ำยา test คลอรีนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวดิจิตอลนะครับถ้าเกิดตัวราคาถูกทั่วไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่าไม่เสถียรนะครับจะต้องใช้เป็นน้ำยาหยดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวที่เสถียรเสถียรเลยจะเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเลยตัวนั้นแบบว่าจะเช็คระบบแบบอ่าเขาเรียกว่า เป็นบ่อเป็นสระน้ำไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรา test ทั่วไปเนี่ยใช้เป็นแบบนี้ก็พอราคาก็ไม่กี่บาทครับประมาณ สองถึงสามร้อย นะเดี๋ยวเรามา test กันนะครับน้ำยาตัวนี้อ่า ตัวนี้นะครับน้ำยา test นะครับหาซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับก็ลองดูว่ายี่ห้อไหนน่าจะใช้ดีกว่านะครับราคาไม่แพงแล้วก็ test ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็นการอ่านค่านะครับอ่านค่าของค่าคลอรีนนะครับตัวนี้เป็นอ่านค่าของ pH นะครับน้ำยาตัวนี้สามารถอ่านค่าคลอรีนได้แต่ว่าตัว pH จะเป็นฝาแดงนะครับผมไม่ได้เอามาทดสอบผมจะมาทดสอบคลอรีนทั้งทั้งอ่าทั้งแบบ แบบน้ำที่ผ่านกรองแล้วก็ไม่ผ่านกรองสองอย่างนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองลองทดสอบจากตัวเล็กของผมก่อน สามจุดห้า ลิตรนะครับตัวนี้ผมเปิดน้ำอยู่สายยางตัวนี้จะต่อกับประปาตรงนะครับอ่าสังเกตดูนะครับสายยางจะต่อไปก๊อก อันนี้ต่อตรงเลยไม่ผ่านถังพักไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับต่อตรงจากประปาเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะใส่น้ำที่ผ่านคลอรีนฝั่งสีเหลืองนะครับใส่น้ำที่ผ่านกรองคลอรีนส่วนฝั่งสีแดงตัวนี้ใส่น้ำประปาโดยตรงที่ไม่ผ่านกรองคลอรีนนะเดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับมาดู อันนี้นะครับฝั่งสีเหลืองนะฝั่งสีเหลืองนะครับใส่น้ำเข้าไป อ่าตัวนี้นะครับ เอาน้ำออกโอเค แต่ผมจะปิดฝาเหลืองนะครับปิดฝาเหลืองนะแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบหยดหยดน้ำยาคลอรีนพร้อมๆกันนะครับโอเคทีนี้ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมดึงก่อนขออนุญาต อืมตัวนี้เป็นฝั่งสีแดง โอเค ก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัวที่เป็นน้ำประปาโดยตรงส่วนฝั่งนี้จะผ่านกรองคลอรีนนะครับผมปิดฝาแดงไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ผมจะวางให้ดูแบบนี้เลยนะ ใช้น้ำยาตัวนี้ในการหยดนะครับ ใช้น้ำยาตัวนี้ในการหยดโอเคเดี๋ยวหยดพร้อมกันเลยนะ ตัวนี้คาร์บอนแค่ สามจุดห้า ลิตรนะครับแต่ดูประสิทธิภาพว่า จะได้ขนาดไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวหยดพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวทดสอบตัวที่เป็นน้ำประปาก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้ผ่านกรองคลอรีนนะครับ อ่า ให้ท่านผู้ชมสังเกตสีนะครับสีของน้ำนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตสีของน้ำสังเกตดูนะครับตัวนี้จะขาวใสนะครับ ส่วนตัวนี้จะเหลือง แล้วเรามาปิดฝาครับปิดฝาก่อน ปิดฝาทั้งสองตัวเลยแล้วก็เขย่า อ่านี่คือการทดสอบเนาะ สังเกตดูนะครับตัวนี้นะครับใช้น้ำยาตัวนี้หยดเข้าไปเนี่ยสียังใสอยู่นะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสีเหลืองนี่คือคลอรีนความแรงของคลอรีนเนี่ยโอ้โห ค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้คลอรีนค่อนข้างแรงเมื่อผ่านกรองคลอรีนแล้วก็จะเหลือเท่านี้เอง นะครับนี่คือกรองคลอรีนนายตัวเองขนาดคาร์บอน สามจุดห้า ลิตรนะครับสำหรับตัวนี้นะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เหลืองเหลืองอ๋อยเลยอันนี้ขาวจั๊วะนะครับอันนี้ขาวจั๊วะเนาะ โอเคก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการทดสอบเห็นไหมครับความแตกต่างท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาที่เราทดสอบหยดน้ำยาลงไปแล้วเนี่ย ความเปลี่ยนของสีเนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเนาะ เนี่ยตัวนี้ เห็นไหมฮะเพราะตัวนี้เนี่ยใครที่ เลี้ยงปลาเยอะๆเลี้ยงปลาจำนวนเยอะเลี้ยงปลาหลายบ่อเลี้ยงปลาหลายหลายตู้ผมแนะนำว่าท่านผู้ชมจะต้องมีกรองคลอรีนติดบ้านไว้นะครับแล้วก็มีน้ำยาตัว test ตัวนี้ติดบ้านไว้เหมือนกันเนาะใครหาซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเอาน้ำยาตัวนี้มาจำหน่ายด้วยนะครับในราคาที่ไม่แพงเนาะก็ตอนนี้ที่จำหน่ายอยู่ก็จะมีกรองแขวนนะครับกรองแขวนอ่าไม่ได้เอาตัวอย่างมาแล้วก็มีกรองตั้งสองอีกหนึ่งตัวตัวนี้ คาร์บอน สามจุดห้า ลิตรแล้วก็ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับสิบห้า ลิตร นะครับตัวนี้สิบห้าลิตรเนี่ยอ่ามันจะมีระบบ backwash ด้วยนะครับ backwash คือเวลาที่เราจะล้างถังกรองก็สามารถล้างได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นระบบ backwash ที่ไม่มีท่อโผล่ออกมาก็คือว่าเราไม่ต้องโชว์ท่อข้างๆนะครับตัวนี้จะเก็บซ่อนท่อหมดเลยนะครับจะดูค่อนข้างน่ารักเนาะแล้วก็ตัวนี้เก้าลิตรก็มีระบบ backwash เช่นกันนะครับก็ซ่อนท่อเหมือนกันนะครับมันจะดูแบบสวยงามเวลาตั้งโชว์นะครับส่วนเรื่องสีอาจจะมีสีดำนะครับเดี๋ยวผมต้องรอรอพิจารณาดูก่อนว่าจะทำสีดำดีหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยสีฟ้ามีแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็โพสต์ผ่านอ่าผ่านกลุ่มแล้วก็ผ่านเพจแล้วก็ผ่าน เฟซบุ๊กผมอีกทีหนึ่งเนาะใครสนใจสามารถซื้อสินค้าผมได้ที่ shopee นะครับ Shopee แล้วก็ทางเพจแล้วก็ทางเฟซก็ซื้อได้นะครับทางไลน์ก็ซื้อได้นะครับทุกอย่างนะครับ Shopee เพจเฟซไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ทุกอย่างไว้ใต้คลิปนะครับเข้าไปดูกันได้ก็เข้าไปสอบถามกันได้แล้วก็ใครที่สงสัยอยากทราบอะไรสามารถคุยกับผมได้นะครับผมยินดีแนะนำทุกอย่างเลยเนาะทุกอย่างวันนี้เราก็มาทดสอบกรองคลอรีนให้ท่านดูแล้วนะว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ประสิทธิภาพต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนถามผมมากเลยว่าคุณต้นครับ เราจะเปลี่ยนกรองเปลี่ยนคาร์บอนอะไรยังไงนะครับวิธีเปลี่ยนคาร์บอนตัวนี้ครับให้ดูตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นกรองตั้งนะครับก็คือจะขันตัวนี้ออกนะ ขันตัวนี้ออกแล้วก็เปิดน้ำได้เลยเปิดน้ำคาร์บอนมันจะพุ่งออกมาหมดเลยเนาะแล้วก็เราก็กรอกคาร์บอนใส่เข้าไปแล้วก็พันเกลียวแล้วก็ปิดเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับวิธีการใช้นะใช้ หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะครับตัวนี้นะ หนึ่งจุดสี่ กิโลขออภัยครับ ส่วนตัวนี้วิธีการเปลี่ยนคาร์บอนนะครับง่ายๆมากเลยตัวใหญ่นะ วิธีการเปลี่ยนคาร์บอนนะครับมันจะอยู่ตรงกลางตัวนี้ให้เราหมุนเกลียวออกแล้วก็เปิดน้ำคาร์บอนก็จะพุ่งออกมาแล้วก็กรอกคาร์บอนใส่เข้าไปแล้วก็ปิดเกลียวแค่นั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ถอดจุกนี้ออกมานะครับแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดน้ำเปิดทิ้งคาร์บอนไปคาร์บอนก็จะพุ่งออกมาเองเลยแล้วเราก็ใส่คาร์บอนแล้วก็หมุนเกลียวเข้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับการใช้งานเนาะก็ไม่ยากนะครับ โอเคก็ยังไงผมก็เป็น Diy ที่พยายามพัฒนาสินค้านะครับสินค้าทุกอย่างที่เป็น Diy ที่เป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ทุกอย่างจากผม ผมเป็นคนออกแบบเองไม่เคยลอกเลียนแบบใครนะครับทุกอย่างที่ ออกรูปแบบมาเนี่ยคือผมเป็นคนคิดค้นทั้งนั้นนะก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากอุดหนุนสินค้าของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่างเป็นตัวแรกๆผมก็มีวิธีการทำกองด้วยตัวนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสำหรับใครที่อยากประหยัดนะครับผมก็มีทั้งแจกแจกสูตรวิธีการทำแล้วก็ มีจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงนะครับก็ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับจะมีหลายอย่างเลยจะมีการลักน้ำมี skimmer มี skimmer ปั๊มน้ำ แล้วเดี๋ยวกำลังจะมี ตัวเป่าขี้ปลาเนาะเป่าขี้ปลาแบบว่าเป็น เป็นตัวเป่าขี้ปลาแล้วก็ skimmer นะครับแล้วก็มี หลายอย่างเลยเดี๋ยวผมจะพยายามออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมานะครับเบื้องต้นตอนนี้ก็เป็นกรองคลอรีนที่พยายามเน้นคุณภาพเน้นคุณภาพนะครับแล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจจุดไหนสามารถโทรคุยกับผมได้เลยผมไม่ อ่าไม่หยิ่งนะครับไม่หยิ่งแล้วก็แบบว่าเป็นกันเองมากนะครับใครที่เคยคุยกับผมอาจจะทราบนะครับว่าผมนี่ให้คำแนะนำทุกอย่างเลยเนาะจริงๆแล้วถามว่าผมเชี่ยวชาญทุกอย่างไหมจริงไม่ใช่นะครับผมก็เป็นคนที่ชอบคิดค้นแล้วก็ออกแบบพยายามพัฒนาออกแบบอะไรใหม่ๆเพื่อมาปรับใช้กับสิ่งที่ผมคิดว่ามันยังขาดอยู่นะครับก็ยังไงฝากท่านผู้ชม อุดหนุนผลงานแล้วก็อุดหนุนสินค้าของผมด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านั้นวันนี้ก็มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะกรองคลอรีนมันช่วยอะไรจริงๆแล้วคือช่วยกรองคลอรีนในน้ำประปาทำให้น้ำของคุณเนี่ยคุณภาพดีนะครับน้ำคุณคุณภาพดีแล้วก็สามารถเลี้ยงปลาได้โดยที่ปลาไม่น็อกน้ำนะครับก็วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมพยายามมาอัปเดตคลิปใหม่ๆเยอะเลยเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นประกอบ ประกอบการล้างน้ำให้ดูใช้อะไรบ้างนะครับประกอบยังไงวิธีการใช้ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกท่านผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับว่าคลิปหน้าแน่นอนผมสัญญาแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำบาดาลก็กำลังจะออกเร็วๆนี้สำหรับกรองน้ำบาดาลแล้วก็ กรองน้ำแบบว่าระบบแบบน้ำดื่มน้ำดื่มแต่ไม่ใช่ไปดื่มนะครับเลี้ยงปลานี่แหละแต่เป็นระบบสามชั้นนะครับระบบเหมือนน้ำดื่มเลยนะครับผมก็จะทำออกมาเร็วๆนี้ก็มีทุกอย่างเลยนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานด้วยนะครับวันนี้นายตัวเองขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน นี่ผลการเทส ผลการเทสของเราเป็นยังไงครับ ขาวเหลืองเห็นได้ชัดเจนนะครับก็รู้วิธีการทดสอบแล้วนะครับก็ไม่ยากนะวันนี้ก็นายตัวเองลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ